มาพี่น้องเอ้ยบ่าวลี กำลังสิขับรถไป เลาะมาขึ้นทางเมืองพีนพี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเห็นยายเพิ่นสิไปสิไดอันนี้เนาะ โอ้เพิ่นตกรถตกรางบ่หรือใดเดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่งเด้อดูมา ใส่พี่น้องเอ้ย ได้เลย สบายดียาย ไปไสอะน่ะ สบายดีเจ้า สิไปไส
โอ้ยคุณหน่อยไปนี่แล้ว
เฮือนเจ้าอยู่ไส
เพื่อนขอพูด
เจ้าสิไปไส
นี่ไปเฮือนลูกลูกไม่หัก
ไปเฮือนลุงแม่ฮักนี่
นี่
ใกล้ๆนี่บ่
นั่งชี้นี่
อ๋อลังกะซีนี่
เออ
อ๋อนึกว่าไกลแล้วสิไปส่งหั่นนะ
อ๋อลูกเอ้ยนี่
อ๋อ โดยเฮือนเจ้าอยู่ไส
โดยพูนทางแบงมันทง
โดย
เฮือนมุ่งยาอันแม่นเฮือนแม่และทุกยากลูกเอ้ย
ทุกข์ยากบ่
ทุกข์อะไรรอแม่
ช่างว่าแท้ว่านี่ใช้
หาเงินอยากชื่อกินเป็นนัวเป็นมะพริกก็บ่มีลูกหลา
ใส่เฮาคุยนำจักหน่อยได้บ่ซะ
เอ้ย
ใช่นี่มันนี่ เฮือนเป็นได้เฮือนน่ะ
เฮือนนั่นน่ะเฮือนน้อยๆดอกมุ่งยาลูกหลา
นี่มานี่ก่อน เฮือนมุงหญ้า
โดย
เอาไปตู้นั่งลงก่อนซั่นเฮาสิถามเบิ่งเด้อ
โดย
แม่ตู้เดี๋ยว
<laughs>
ขออนุญาตพี่น้องไม้อัดเสียงแม่ตู้อยู่กับไผซั่นน่ะ
โด ย โดย อยู่กับลูกสาว
อยู่กับลูกสาว จักปีแล้วลูกสาวน่ะ
โดย ลูกสาวก็ได้ลูก3 คนแล้ว
ทุกข์ยากบ่
<laughs> ทุกข์อะไรแม่นี่ทุกข์อะไร
ห่วยคือจังว่าทุกข์คักแท้
เฮือนอยู่ก็บ่มีหน้ากินก็บ่มีลูกเอ้ย
<laughs>
แม่ทุกข์ ทุกข์อะไรได้แม่
อยู่หม้องไหนเฮือนเจ้าน่ะ
ฮะ
ไกลบ่จังนี่ฮะ
เลี้ยวขึ้นมาพี่ก็แม่เฮือน
เป็นไผหญ้าบ่
เฮือนมุงยาแม่นเฮือนแม่แหละนั่น
เฮือนมุงหญ้าอันนี้น้อยกี่นี่น่ะบ่
โดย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 
เฮาไปเบิ่งได้บ่ซั่นน่ะพาเฮาไปเบิ่งได้บ่
แล้วแม่ยังสิไปพุ่นนะ
อยู่นำกันจักคน
<laughs> ฮะอยู่นั่นก็ลูกเคยเห็นเพิ่นจับลูกเอ้ย
ลูกเคยถูกจับ
แม่ทุกข์เดี๋ยวนี้แม่ทุกข์แล้วลูกเอ้ย
เพิ่น ถูก ตอนปัจจุบันนี่นะอยู่นำกันจักคนปัจจุบันนี่หั่นน่ะ
ฮะนี่5-6 คน
5-6 คนพุ่น
หลาน
ยันว่าอยากพาเฮาไปเบิ่งเฮือนได้บ่เพิ่นจะได้ซื้อข้าวซื้อน้ำไปช่อยหั่นนะ
ได้ลูก
ได้บ่อันนี้แหละสิย่างไปไสเกาะอันนี้หั่นน่ะ
ได้ อย่างนี้อย่าง
ย่างไปไส
ไป ให้เพื่อนเงินประกันภัย
ไปให้เงินประกันภัยเพิ่น
คนน้อยมาที่ขายห้อยนะฮะแล้วไปใช้เพื่อนแม่ทุกข์ลูกเอ้ย
ไปขายหอย
โดย
อายุแม่ตู้อายุจักปีแล้วก็
แม่บ่จักอายุช้ำ
บ่จื่อวันเดือนปีเกิดบ่
บ่จือปีเกิดนะ <laughs> นั่นแหละแม่ทุกข์ลูกเอ้ย
ชื่อหยังเจ้าน่ะชื่อหยัง
อันนั้นคำกอง
แม่คำกอง
โดย
พี่น้อง
แม่คำกอง
ให้หน้าตะกร้าบ่มีบ่ซะ
มีก็ขายลูกเอ้ยไปนำลูกไปนำลูกเคยแหละมาฮอดพี่แหละแม่ลูกเคยเห็นบ่ให้ให้นาตะกะดินแดนก็บ่ให้ เดี๋ยวนี้ เพิ่นจับเพิ่นผูกกับย้อนนั้นดินนี่แหละดินอยู่นี่แหละลูก
ดินเจ้าอยู่น่ะดินไผซั่นน่ะ
ดินอีนาหิงนั่นเด้อีนาหิงนั่น
ดินเจ้าเองบ่หรือดินไผ
โดย ฮะ
ที่ดินเจ้าเองบ่หรือดินไผ
ยังบ่ได้ชื่ออยู่ดินหญ้าเพื่อน
อยู่อาศัยอยู่นำที่ดินของเพิ่น
ลูก
ไร่นาตะกร้าน่ะอยู่ไสเจ้าว่าอยู่ไร่นาเจ้าหั่น
ให้นาตะกะก็อยู่บ้านพูนอยู่บ้านชิบูพูน อยู่บ้านชิบูพูน
ได้เฮ็ดอยู่บ่
ว่านั้น ขายหมดแล้วบ่ได้เฮ็ดนึงแล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดนึง
บัดข้าวกินใช้ซั่น
5 ปี 6 ปีแล้วแม่ตกมาอยู่บ้านนี่
อยู่กับลูกกับหลานบ่
กับลูกกับหลานลูกหลาน <laughs> เอ๊ะ
แล้วข้าวเจ้ากินใช้ซั่นแม่ตู้
ฮะ
ข้าวน้ำเจ้ากินอยู่ใช้ซั่น
เขาก็ขอกินนั่นแหละลูกมันบ่มีแม่บ่มีแล้วก็ขอน้ำเบื่อน้ำน้อง พอได้กินชนะ
แม่ตู้ หยังก็กินนี่บ่ลีก็ลืมแล้วกินเนาะพี่น้องแม่ตู้กองบ่แม่ตู้หยังก็
เด้อ
แม่ตู้คำกองบ่ชื่อหยังก็
ฮะ นางคำกอง
แม่ตู้คำกอง
โดย แม่ทุกข์เลยโพดคนหน่อยแด้ย่าเอ้ย
อันว่า เฮือนตัวใดเฮือนอยู่ฝั่งพุ่นบ่หรือฝั่งน่ะฝั่งใด
ค่ะพวกนี้
ฝั่งพุ่นตัวหลังนี้น้อยน่ะบ่หรือตัวใด
โดย เลี้ยวเบิ่งแต่ตูมนี่ขึ้นไปก็เห็นดอกเห็นลุงดีอยู่บ่มีหญ้าบ่มีเพียงเด่นนี่มันเพ่มาแล้วแม่อยู่ซื่อๆเลย
อยู่กับลูกสาวลูกเขยลูกเขยถูกจับบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ถูกจับเดี๋ยวนี้ฮะ
ตอนนี้อยู่กับลูกสาวกับหลานบ่ พาเฮาไปเบิ่งบ่ได้บ่ตอนนี้ไปเฮือนตอนนี้
ฮะ มันไป แม่ว่าอยากไปนี่ไปเฮือนชี้นี่เจ้าเพิ่นจะอยากได้เพียงเพิ่นว่าให้ไปเสียอันนั้นเอาไปให้เงินประกันภัย
หลานเจ้านั่นอายุจักปีหลานน่ะ
อันนั้น
แล้วแม่ตู้กินข้าวกินน้ำมาละบ่
กินแล้วเลย
ได้หยังกินมื้อเช้านี่หั่นน่ะ
กินแจ่วเลย
กินแจ่ว
<laughs> โดย แม่ชื่อๆก็มันบ่มีเงินน่ะแม่ขายหอยแล้วก็ไปชงเพิ่นประกันภัยหั่น
ขายหอยอยู่ไส
นี่ในตลาดนั่น
ขายอยู่ริมทางนี่บ่
อันนี้ตลาดในทางนั่นทางแบงบนโถงหั่น นั่นแหละ
โดย
<laughs> โดย
ไปขายอยู่นี้
โดย
ได้มื้อเท่าไรขายหอยฮะ
เขากู 5,000 ลูกหลาน
ได้มื้อละ 5,000 กีบ
โดย
อะไรมันได้สิพอค่าประกันภัยซั่นน่ะ
นั่น ไปหลายเทื่อขายให้แล้ว
ขายหลายเทื่อเอาโฮมกันบ่
เทื่อละทง เทื่อละทง <laughs> ทุกกะลีได้
โดยบ่อันเจ้าอยู่กับลูกสาวกับหลานบ่หลานเจ้าอายุจักปี
โดย หลาน อายุ ได้แล้ว15 ปีผู้หญิง
15 หลานจักคน
หลานสองสามพู้นแล้วเขาหนีไปแล้วไปอยู่น้ำป้า
ตอนนี้นะเจ้าอยู่จักคนอยู่นำกันเดี๋ยวนี้นะ
อยู่นี่ห้าหกคน
5-6 คน ผู้ชายจักคน
ผู้ชาย ผู้ชายสอง
ผู้ชายนี่เป็นหลานบ่เพิ่นใหญ่แล้วบ่
หลานพุ่นว่าอยู่หน้าพุ่นอยู่หน้าดงพุ่นอยู่น้ำแม่เพื่อน
อ๋ออยู่นำแม่บ่ตอนอยู่เฮือนนำเจ้าตอนนี้อยู่นำกันจักคนมานอนนำกันเดี๋ยวนี้นะ
อยู่นำกันในนี่นอนในนี่ก็ สามคน
3 คนมีเจ้า
โดย
แล้วก็ลูกสาวเจ้าแล้วก็ไผอีก
หลาน
หลานผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงกันอยู่นี่ผู้ชายอยู่นำแม่อยู่ก็หน้าดงพุ่น
ผู้หญิงเนี่ยอยู่จักคน
ฮะ
จักอันอายุจักปีหั่นนะขออภัยพี่น้องเอ้ย
อายุ ได้แล้ว15นี่ได้แล้ว
เพิ่นยังบ่ได้มีครอบครัวบ่
ยังน้อย ยัง
<laughs>
ผู้หนึ่งอันมีแล้ว หลานผู้หนึ่งอันได้แล้วได้ฮะได้เล่นแล้วแม่ได้เล่นแล้ว
อ๋อได้เลนแล้ว
ลูกเดียวนี่
ลูกหลานเหลนพี่น้องเอ้ย
ฉันนะลูกโดย
ได้เลนแล้ว ได้ลูกได้หลานได้เหลนว่าซั่น
โดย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 
อันว่าเฮาอยากเห็น ไปถ้าเฮากลับมาเนี่ยถามว่าเฮือนแม่ตู้กองบ่เพิ่นจักรถหรอกเนาะ
ไม่ใช่เฮือนเป็นเท้ากองบ่
อ๋อเดี๋ยว
บ่ทำก็ได้เลี้ยวขึ้นมาพี่เลยเห็นนอกอันเฮือนแม่เฮือนตู
อันว่าเฮือนเจ้ามีต้นไม้บ่อยู่หั่นบ่
ไม่มีอยู่
โดย
นี่โดยอันกงไม้ย่างกงไม้ย่างอันใหญ่ๆอันก็แม่นข้างบึงนี่ก็แม่น
แม่นเถียงเจ้ารถบ่
ขึ้นไปหันก็แม่นเฮือนแม่โลด
โดยขึ้นไปหั่นก็แม่นเลย
โดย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 
เนาะเจ้าพี่น้องเอ้ย ไปนี่สิไปเสียเงินค่าประกันภัยเพิ่น
อันว่าบ่มีเวียงแล้วก็แม่ก็ลงมาจังหน่อยแม่ลงมา
ถ้าบ่มีหยังละสิกลับมา ถ้าตอนแลงเฮากลับมาแล้วสิแวะเบิ่งเด้อถ้าได้แวะเด้อ
โดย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 
เฮาสิไปนี่พี่น้องบาลีกำลังสิขึ้นไปทางเมืองพีนนี่เนาะมากับแฟนเดี๋ยวเด้อเฮาสิเดี๋ยวแม่ตู้เดี๋ยวอยู่ท่าอยู่นี่เด้อเฮาจะเอาเงินให้
โดยโดยโดย แม่น โดย ขอบใจหลาย
เดี๋ยวเอาเงินไปให้ซื้อน้ำก่อน ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າຢູ່ນີ້ກໍໄດ້. ບໍ່ ອັນນ່າ ສະບາຍດີເຈົ້າ.
ສະບາຍດີ.
ເມຍເຮົາ.
ເມຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ
ຂໍເງິນໃຫ້ແມ່ຕູ້ແດ່ຈັກ 10 ຈັກ 20.
ລູກຫຼ້າ.
ໂດຍ.
ແພງຂຶ້ນສົງສານແມ່ແລ້ວ.
ຈ້າ ຈ້າ ມາ ແມ່ຕູ້ມາພີ້ກໍໄດ້.
ແມ່ທຸກລູກເອີຍ.
ເປີດກະຈົກມາກໍໄດ້ເນາະ.
<laughs>
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ ເພິ່ນເອີ້ນບ້ານຫຍັງອັນນີ້ແມ່ຕູ້?
ໃຊ່ ອັນນີ້ອັນບ້ານທົ່ງ.
ບ້ານທົ່ງ.
ອັນນັ້ນບ້ານນາ ຕົວໜ້າຫັ້ນບ້ານນາ.
ອັນນີ້ເຮົາໃຫ້ໄປຊື້ນ້ຳກິນກ່ອນເດີ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ໄປຊື້ນ້ຳກາເຟ ນ້ຳຊານົມກິນ.
ໂດຍ.
ອັນນັ້ນນະເຮືອນຄົນບໍ່ໂຕນັ້ນກະ?
ໃຊ່ ອັນນີ້ບ່ອນທະຫານເຂົາພັກຜ່ອນ ບ່ອນເຂົາຍາມ.
ກະຕູບອັນນັ້ນເຮືອນຄົນບໍ່?
ຕູບຕົວນັ້ນນັ້ນແມ່ນເຂົາຕັ້ງວ່າເຂົາຢາກປູກມັນລູກເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນເຮືອນຄົນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ຄົນກໍຢູ່ນັ້ນແຫຼະ ເຂົາຢາກປູກມັນປີຊິມານີ້.
ຄົນທຸກຄົນຍາກບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ກໍທຸກຍາກ.
ກະຕູບອັນນັ້ນບໍ່? ນ້ອຍໆອັນນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ ພຸ້ນ.
ຮູ້ຈັກເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ບ່ອນລົດຢູ່ຫັ້ນ ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ.
ໃກ້ໆອັນນີ້ໄດ໋.
ໃກ້ອັນນີ້ຫັ້ນນະ ເຮືອນທົ່ງນາເຂົາ ຖຽງນາເຂົາລູກເອີຍ.
ບໍ່ແມ່ນເຮືອນເພິ່ນທຸກຍາກບໍ່?
ບໍ່ ພຸ້ນນະເລີ ເຮືອນຜູ້ນ້ອຍທຸກຍາກ ຕໍ່ໜ້າພຸ້ນ.
<laughs> ບໍ່ຈື່ປີຕິ ບໍ່ຈື່ອາຍຸບໍ່?
ຜູ້ນ້ອຍບໍ່ຈື່. ບໍ່ຈັ່ງນາລູກ.
ໂດຍ ເຮົານຶກວ່າຄົນນັ້ນນະ ຕົກລົດຕົກລາງຊີ້ດອກ ບໍ່ແມ່ນເນາະ. ກຳລັງຊິຍ່າງໄປນີ້ ໄປກະຕູບແດງໆນີ້.
ຍ່າງນີ້ໄປຫັ້ນແຫຼະ. ເຫັນແມ່ເກັບ ເຫັນກະປ໋ອງແລ້ວເກັບເອົາໂລດ ທຸກຍາກ.
ກະປ໋ອງກໍເກັບໄປຂາຍ.
ເກັບໄປຂາຍ.
ດຽວໆ ມັນຊິປົກໄມເຮົາ. ເຂົ້າມີກິນຢູ່ບໍ່ ເຂົ້ານຳເຮືອນດຽວນີ້ຫັ້ນ?
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ມີປານໃດແຫຼະລູກ.
ເຫຼືອຈັກໂລ?
ຮະ? ລູກຍັງໃຫ້ຊ່ຳໃດກໍໃຫ້ ໃຫ້ເປັນກະສອບກໍເຫັນດີແມ່ ເຫັນດີແມ່ທຸກຍາກລູກ.
ແລ້ວແຕ່ວ່າມັນເຫຼືອຈັກໂລຢູ່ນຳເຮືອນດຽວນີ້ຫັ້ນນະ?
ບໍ່ຮູ້ທັງໝົດແລ້ວ.
ແຕ່ຫຼາຍເຕີບຢູ່ບໍ່? ຊື້ກິນບໍ່ແຕ່ລະມື້ນະ ເຂົ້ານະ?
ໄດ້ເກັບໜຶ່ງຊື້ ບາງທີກໍຊື້ເຂົ້າປຸ້ນກິນ.
ໂດຍ.
ໝົດແຕ່ນັ້ນແຫຼະແມ່ທຸກລູກ.
ອັນນັ້ນຂໍອະນຸຍາດເດີ ຜົມແມ່ນີ້ມັນຫງອກທຳມະຊາດບໍ່?
ມັນຫງອກທຳມະຊາດອັນນີ້. ແມ່ຍ້ອມກໍຍັງມັນຫຼອນ.
ເຄີຍຍ້ອມດຳແລ້ວກໍກັບມາດອນຄືເກົ່າ?
ດອນຄືເກົ່າ ມັນຫຼອນນະ.
โดย เອົ້າ ຊັ້ນນະແມ່ຕູ້ ມັນແດດພໍສົມຄວນແຫຼະ ດຽວເຮົາຊິ ຖ້າມີໂອກາດ ດຽວເຮົາຊິແວະເຂົ້າໄປຖາມເບິ່ງເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮືອນແມ່ຕູ້ກອງເນາະ.
ໂດຍ ເຮືອນແມ່ເຖົ້າກອງ.
ເຈົ້າ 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 ເຈົ້າເດີນກໍລະວັງລົດແດ່ ເດີນໄປ.
ອັນວ່າບໍ່ມີຄົນກໍແມ່ລູກຍ່າງເຂົ້າໄປພຸ້ນກໍແມ່ນເຮືອນແມ່ໂລດແລ້ວ.
ອັນນີ້ນະຖຽງນາບໍ່? ໂຕນີ້ນະຖຽງນາ.
ໂຕນີ້ຫັ້ນຖຽງນາ ໂຕນີ້ພຸ້ນ ຕະໜ້າພຸ້ນ.
ເຈົ້າມີເຮືອນກັບຖຽງນາບໍ່ດຽວນີ້ຫັ້ນນະ?
ຢູ່ທາງໜ້າພີ້ ຄຸນນ້ອຍຢູ່ທາງໜ້າ ບໍ່ແມ່ນໃນຂ້າງເບື້ອງນີ້ ຂ້າງເບື້ອງນັ້ນ.
ຢູ່ຝັ່ງເບື້ອງນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນເປັນເຮືອນເຈົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າຖຽງນາ?
ກໍເຮືອນນັ້ນແຫຼະລູກ.
ຢູ່ຫັ້ນມີໝ່ອງດຽວ ໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງຫັ້ນ. ແຕ່ວ່າເປັນໄພຫຍ້າ.
ແຕ່ທາງມານີ້ ອັນຫຼຽວເຫັນໂຕນັ້ນຫັ້ນ ອັນນັ້ນນະ ເຮືອນເຈົ້າຂອງເພິ່ນ ເຈົ້າດິນນັ້ນແລ້ວ. ແມ່ເຖົ້າຫີນງານ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ໄປຊະແມ່ຕູ້ເດີ ເຮົາຂໍໄມກ່ອນ. ໂດຍ. ໄປ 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 ຄ່ອຍ ຄ່ອຍເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ລະວັງລົດນີ້. ເຈົ້າ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍເນາະ ພໍດີມາເຈີເພິ່ນ ນຶກວ່າເພິ່ນຕົກລົດຕົກລາງຊັ້ນດອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍເປັນຜູ້ໜຶ່ງເນາະ ທີ່ທຸກທີ່ຍາກລຳບາກຫັ້ນແຫຼະ ຂາດແຄນວ່າຊັ້ນເນາະ. ຖ້າມີໂອກາດດຽວບ່າວລີຊິເມືອແວ່ເບິ່ງເຮືອນລາວເນາະ. ເພິ່ນລາວວ່າຢູ່ຮິມທາງນີ້ ໃຫ້ລາວໄປວຽກລາວນີ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າໄປເສຍເງິນຄ່າປະກັນໄພບໍ່ແນວໃດເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວລີເນາະ ຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ກັບຊ່ອງບ່າວລີສາຍບຸນເນາະ. ລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນກັບບັນຍາກາດແດດຮ້ອນໆເນາະ. ພໍດີມາເຈີທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນລະຫວ່າງທາງນີ້ແຫຼະເນາະ. ບ່າວລີກຳລັງຊິເດີນທາງຂຶ້ນໄປທາງເໜືອພີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນໄປທາງເມືອງພີນພີ້ແຫຼະເນາະ ທາງທີ່ເພິ່ນຂຶ້ນໄປແຈກເຄື່ອງແຈກຂອງ ມາກັບແຟນສອງຄົນມື້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວລີລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ ສະບາຍດີເດີ ຕອນສາຍໆ ແດດຮ້ອນໆ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເຈົ້າ ໂດຍ.